สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแอนสวัสดีค่ะ
น้องแอนไปปิดทีวีก่อนนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่เดินไปแล้วเดินไปแล้ววางโทรศัพท์
ปรากฏทีวีอยู่ชั้นล่าง
เดินไปปั๊บถึงทีวีปิดปุ๊บปั๊บปั๊บเดินกำลังเดินกลับมาเดินกลับมาแอน
ค่ะค่ะ
โอเคฟังจากโทรศัพท์นะลูก
ค่ะฟังอยู่ค่ะ
โอเค วันนี้ฟังไปแล้วคิดว่าอากาศหรือคนครับที่ทำให้เราหงุดหงิด
คือจริงๆแล้วหนูคิดว่าเป็นเพราะคนค่ะ
เป็นเพราะคน
แต่ว่า
ทำไม
คือจริงๆอะคนมันทำให้เราหงุดหงิดพี่แต่หนูเคยเจอประเด็นมาในตัวก็คือว่าออกไปข้างนอกก่อน เจออากาศก็คือเจอคนด้วยอากาศไม่ดีด้วย แต่พอกลับมาข้างในปุ๊บแบบมาในที่โล่งปุ๊บเจอแฟนแบบว่าแฟนก็โอบแบบว่ากอดก็โอเค
เรื่องของน้องมีเหตุผลมีเหตุผลมันอาจจะทำให้คนเราเนี่ยเปลี่ยนได้ ต่อกลับมาแล้วแฟนไงต่อ
คือกลับมาคือสมมติว่าหนูเคยเจอแบบว่าออกไปเอ้ยคือใช่คนมันไม่ดีนะพี่แบบลูกยิกอากาศก็ร้อนฝนก็ตกอะไรอย่างนี้ประเด็นแต่พอกลับเข้ามาปุ๊บ เราก็มาเจอแฟนเอ้ยดูนี้ดูดีก็โอ้โอ้เราก็ดีแล้วก็โอเคใจเย็นขึ้นดังนั้นหนูคิดว่าไอ้ที่ไม่ดีอ่ะเพราะอากาศพี่ว่าไงเราก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีไงค่ะกันพี่
อ๋อคิดว่า อากาศยังไงมันก็ร้อนแต่ว่าถ้าคนเนี่ยบางทีถ้าเราเจออากาศร้อนๆกลับมาเราก็เจอคนที่น่ารักน่ารักมันก็ทำให้เราไม่หงุดหงิดก็ได้
ใช่น้องเป็นผู้หญิงที่สวยมากค่ะ
โอเคมีเหตุผลมากๆเพราะฉะนั้นแล้ววิเคราะห์มาแบบนี้เลือกฝั่งไหนครับ
เลือกฝ่ายพี่จอยค่ะ
ขอบคุณมากนะ สวัสดีครับเอาล่ะฝ่ายสาวๆใจชื้นขึ้นมาตีแต้ตีเต้นมาหนึ่งคะแนนตอนนี้รับกันต่อเลย
ค่ะคุณกิฟต์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณกิฟต์สบายดีหรือเปล่าคะ
สบายดีค่ะ
กินข้าวยังครับ
เอาเฟรมมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะครับเดี๋ยวคุณกิฟต์ฟังจากโทรศัพท์นะครับ
ค่ะ
ปิดทีวีนิดนึงนะครับ
ค่ะ
โอเคครับผมเอาล่ะ คุณกิฟต์
ค่ะ
รู้ตลอดเลยตรงนี้ วันนี้ดูแล้วคิดยังไงบ้างครับกับประเด็นวันนี้ฮะ
ก็ดีเชียร์ฝั่งพี่เชาอะค่ะ
ฝั่งพี่เหรอเพราะฉะนั้นแล้วเชียร์น้องต้นกับน้อง Frame ใช่ไหม
ใช่แล้วเชียร์ต้นค่ะแฟนคลับต้น
โอเค
เหตุผลนะคะเหตุผล
ไม่มีเหตุผลแล้วสายต่อไป
ฝ่ายค้านขอเหตุผลแล้วครับ
เหตุผลเพราะว่าคน คือเวลาไปเจอมาอย่างเงี้ยอารมณ์ไม่ดีใส่อะไรประมาณเนี้ย แบบเวลาไปคุยเขาดีเขาอารมณ์เสียใส่เราแล้วก็งงเออเราทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
ครับผม
คน
ค่ะ
อาจจะเป็นพิษสุนัขบ้าเราก็ได้
คิดว่าน่าจะเป็นที่ คนมากกว่า เป็นที่คนใช่ไหมครับ
ค่ะคนค่ะ
โอเคเลือกฝั่งน้อง
น้องต้นกับน้องเฟรมค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับต้นบ้างครับ
พี่ต้นจำพี่กิฟได้เปล่าไม่ได้เจอนานเลยดูผอมลงนะเนี่ยเราอ่ะ
จำได้แล้วครับ
จำได้ยัง
เขาบอกว่าผอมลงจำได้
โอเคเพราะฉะนั้นแล้วดีใจด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อ่าฮะนะครับผมแฟนคลับที่นี่เงียบมากจริง
ค่ะ
คือแบบแค่ละคือเก็บไว้แล้วจะจำชื่อไว้เดี๋ยวเจอข้างนอกจะเล่นซะหน่อย
ออกไปโทรกันได้นะคะ
นะครับ ใช่ ให้เขานั่งเชียร์เถอะที่บ้านจะมีคนที่ชอบจอยอีกพี่เชื่ออย่างนั้นโอ้ยไล่พวกไปโถงเรา
น้องพี่
แรงจริงฝั่งเอมี่นะฮะมารับสายกันต่อ ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ชายฉันต้องได้บ้างเลย
ขาวไหม ขาวไหมขาวไหม
ฮัลโหล
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโอโม่ครับ
โอเค
แสดงว่าอยากขาวเรื่องอากาศชัวร์
ใช่เพราะมันเป็นเกี่ยวกับอากาศว่าถ้าเกิดเราเนี่ยโดนแดดเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องดำใช่ไหมพี่จอย
เสียงหล่อมากค่ะอุ้ยกราบเลยอ่ะ
จริงเหรอเธอแอสว่าเสียงหล่อเหรอ
มาก
พี่ว่าไม่นะ พี่ว่าเสียงอ้อยใช่ไหม โอโม่ แกสู้กับอากาศตอนนี้ได้เหรอ
อะไรนะสู้
ถามสู้อากาศตอนนี้ได้เหรอ
อะไรนะ
อากาศสู้ได้ไหมตอนนี้ความร้อนอ่ะ
สู้ได้สู้ได้
ไม่กลัวหน้าเลอะเหรอ
ไม่กลัว
และคนเราคนทำให้หงุดหงิดมากกว่าอากาศป่ะ ฮะ
ตัวดำอยู่ไม่รู้จะให้มันดำไปเยอะอย่างนี้ยังไงก็ กลัวไปเพื่ออะไรเงี้ย
อ๋อคือตัวเนี่ยมันแบบ basic อยู่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะหลบแดดให้มันขาวไปเพื่ออะไร อ๋อตัวนี้มีทุนเดิมอยู่แล้ว
อากาศค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัดสินใจง่ายกว่าคนอื่นเลย โทษใครครับ
เลือกฝั่งพี่จอย
โอเค ทำไมถึงเลือกฝั่งพี่จอย
ไม่เนี่ยศิลปินบางคนเนี่ยพี่ก็บ่นอยู่นะว่ากลัวดำกลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบอกว่าเป็นที่คนแต่จริงๆอ่ะมันเป็นที่อากาศ
อ๋อคือศิลปินกลัวตัวดำไม่เกี่ยว คนเป็นที่อากาศ นะครับผมขอบคุณโอโม่นะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ดูเหมือนจะคุยกันรู้เรื่องนะ แต่ไม่รู้เรื่องนะครับผมเอาล่ะวันนี้เรียบร้อยนะฮะฝั่งของน้องเฟรมกับน้องต้นนะครับเฉียดฉิวเลย
ค่ะ
ชนะไป3-2 คะแนน
หมดแล้วเหรอเขายังจะโทรมาอีก
พี่ใหญ่อีกสายหนึ่งอ่ะพี่ใหญ่สายหนึ่งถ้าเสมอ ถ้าเสมอให้ฝั่งนู้นชนะเอาไหมต้นวัดเลย
เอาไปเถอะชนะไปเถอะ
เออ เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวผมไปเข้าน้ำแป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรเฟรมยังต้องทำงานเพราะว่าในคิวเนี่ย
ผมจะไปโทร
ไปโทรศัพท์เหรอไม่ต้องเดี๋ยวพี่ให้เด็กโทรให้
โอเคอ๋อ
ครับผมเอาไหมอีกหนึ่งคะแนน
เด็กคนไหน
โอ้ยมีหลายคน เอาไหมอีกหนึ่งสาย
เอาคือจริงๆ
ทันไหมทันไหมอีกหนึ่งสายอ๋อไม่ทันแล้ว
เอา
คราวหน้าแล้วกันเสียดายมากจริง เอาล่ะวันนี้นะครับ
ลืมกลับมาใหม่นะ
ถูกต้อง
ยังไงก็เพราะคน
กลางๆดีกว่า อ่ะ ตรงนี้เราแบบ อ่ะ finish ละ หมดเรื่องราวของการแข่งขัน น้องจอยแล้วก็น้องออนแอนนะครับผม แล้วก็เฟรมกับต้นรู้สึกไงเกี่ยวกับเรื่องราวของอากาศกับคนจริง ๆ แล้ว คิดยังไงกันบ้างครับ
จริงๆแล้ว
ก็มีส่วน
มีส่วนทั้งสองอย่างค่ะประกอบกันไปแล้วแต่สถานการณ์ด้วยบางทีคนที่ใส่แย่เนี่ย อยู่ไปก็ไม่โอเคนะ
ครับมองพื้นก็ได้ครับผม
เพราะว่า
มองพื้นอะไรบ้างมองไฟเฟยอะไรได้หมด
ไม่แต่จริงๆแล้วอากาศมันก็มีผลกับเราหลายอย่างเหมือนกันค่ะ คือคนเราอยู่ได้ก็ต้องอาศัยอากาศสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้ ก็ยังยืนยันว่าอากาศนะ
น่าจะเป็นทำให้เราน่าจะเป็นทำให้หงุดหงิดใช่ไหม
ใช่
อากาศร้อน
แต่ตอนนี้คนทำให้หงุดหงิดแล้ว
แล้วน้องแอนน่ะแอนน่ะ
ก็จริงๆคิดว่าอากาศนะคะเพราะว่าอย่างหลายๆคนอาจจะเป็นไมเกรนหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไมเกรน
ไมเกรน
อ๋อ
เพราะว่า
ผม
ไมเกรน
เป็นโรคไมเกรนปวดหัวข้างเดียว
อากาศร้อนก็แบบว่าอาจจะแบบทำให้แบบปวดหัวได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเจอเพื่อนไปเจออะไรเงี้ยแบบจะจับมือกัน
เยิ้ม
เหนียวเชียวเยิ้มเชียวก็แบบอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบโอ๊ยไม่อยากเข้าใกล้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่ได้
อาจจะเป็นนิสัยที่ไม่ดีของตัวเองหรือเปล่า
อุ้ย
นี่พี่อุตส่าห์ลองแบบพี่อุตส่าห์เอาให้มัน soft ที่สุดแล้ว แต่ถ้ามันเป็นเรื่องราวส่วนตัวของพวกเขา พี่คงห้ามไม่ได้หรอก
ขอเปลี่ยนเป็นว่าคนละกันค่ะ
นะฮะอ่ะโอเคขอบคุณมากๆทางด้านน้องต้นและน้องเฟรมล่ะเฟรมก่อนเลย
ครับผมสำหรับผมนะครับ
น่าเป็นที่ข้าวเหนียว
เหมือนเพื่อนนะครับ
เป็นเพื่อน
เหมือนเขาเลยครับไม่ใช่
เหมือนทำไมเหมือนเพื่อน
จริง ๆนะครับ มันก็ขึ้นได้ขึ้นอยู่กับทั้งสองเหตุผลเลย
ขึ้นได้
ขึ้นได้
ขึ้นได้ลงได้
ฮะ
ไม่ใช่
ไปเก็บของข้างบน
จริงๆมันก็เกิดจากทั้งสองสาเหตุเลยครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเรา มีสติ หรือว่าเรามีสมาธิเราเข้าวัดอะไรเงี้ยเราก็จะ
ดีอ่ะ
ห้ามได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับแน่
นี่ออก ออกแนวทางพุทธศาสนาใส่เลย
แน่
คือทำร่างกายจิตใจให้เย็น
ใช่ครับ
นะครับผม อย่างเช่นนี้
ภาพอ่ะ
สร้างภาพ
สร้างภาพ
เห็นไหมครับว่าเป็นที่คน
จริง ๆ แล้วเนี่ยเฟรมก็เข้าวัดทุกวันนะฮะ
วัด
นี่ไม่ทราบกันนะครับผม
ว่าอะไรคะ
เนี่ยที่วัดแถวบ้านเขาก็ไปเข้ามีเช้าๆก็ไปเข้าทุกวัน ยืมตังค์เจ้าวาดแต่ไม่เคยเจอ ช่วงนี้ช็อตนะครับผมอ่ะน้องเฟรมบอกให้พึ่งทางจิตใจ
ใช่
ก็คือไหว้พระทำบุญทำจิตใจให้สงบ
ครับ
ไม่ว่าจะเจอสิ่งอะไรที่มันแบบรบเร้าหรือว่าร้อนมันก็จะทำให้ใจเย็นได้
ครับผมแล้วตกลงว่าผมเลือกอะไรครับ
ถามตัวเองแล้วกัน
เป็นกลาง
เจอครับน้องต้นนะฮะ
ครับก็จริงๆแล้วมันอย่างที่บอกคือมันขึ้นอยู่กับ ทั้งสองอย่างเลยมันแล้วแต่ว่าเราไปเจออะไรมาก่อนมากกว่า อย่างเช่นสมมุติว่าเราไปเจอคนงี่เง่าอย่างเงี้ยแล้วพอไปเจออากาศร้อนอีกแล้วก็หงุดหงิด
double เข้าไปอีก
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราก็อาจจะโทษอากาศแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจออากาศร้อนมาแล้วเหมือนแบบอ้าวกลับมาเจอคนงี่เง่าโหแบบอากาศร้อนหงุดหงิดหวานอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันแล้วแต่ว่าเราเจออะไรก่อนมากกว่า
โอเค
แล้วมันน่าจะเป็นทั้งคู่ผสม
จริงๆเรางี่เง่าเองหรือเปล่า
แกไม่ใช่พี่
ฝั่งนี้ดูเหมือนจะรักกันนะ
เราชนะแล้วไง
เอาล่ะเดี๋ยวมอบดอกไม้กันนิดนึงแล้วกันนะฮะวันนี้นะครับฝั่งของ น้องต้นน้องเฟรมชนะไปนะครับ3-2 คะแนนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวให้ทั้ง4คนฝาก
ขอบคุณครับ
ผลงานกันนิดนึงดีกว่า ติดตามกันได้ยังไงบ้างแต่ละคนจะมีอะไรให้เราได้ชมกันครับ
เริ่มที่เฟรมแล้วกันค่ะ
ครับผมก็ ซิงเกิลเพลงณจุดนี้ครับผมเพลงแรกในชีวิตครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.truemusic.com ครับผม
มีสาธิตหน่อยไหมสาธิต
1 2 3ขอสักท่อนฮุกสักหน่อยของเฟรม
เพลงผมณจุดนี้นะครับ
ครับ
1 2 3 4ณจุดนี้ ขอบคุณครับ
ณจุดนี้ จบนะครับผมณจุดนี้
น้องต้นนะน้อง
ต้น
ครับก็ตอนนี้มีซิงเกิลแรกในชีวิตเหมือนกันครับเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนครับ
1 2 3
แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน
ร้องได้
เฮ้ยพี่ชอบอ่ะเพลงนี้
โอ้ย
น้องต้นเป็นคนร้องที่ EFM เปิดตลอดนะครับผม
ขอบคุณมาก
เอาให้จบสิ พอแล้วนะแล้วดาวน์โหลดยังไง
ดาวน์โหลด truemusic.com เหมือนกันครับหรือว่าจะขอได้ตามคลื่นวิทยุต่างๆว่าจะเป็น EFM หรือว่าคลื่นอะไรก็ได้
ครับผมเพลงนี้
ขอดังๆนะครับ
อะไรเพลง
ขอเพลงผมเนี่ยครับ
โหยังห่วงของตัวเองอีกเขาจะเลยไปของต้นอยู่แล้วนะครับผมทำไมไม่ทำเป็นแพ็คพ่วงไปเลยล่ะ
ผมลืมฟัง
แพ็คคู่ไม่เท่าไหร่แพ็คคู่ที่ออกงานด้วยกันแต่แพ็คพ่วงนี่แถม อ่ะพี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่นอ่ะฝากน้องจอยนะครับ1 2 3
จอยใช่ไหมคะ
ครับ
เพลงคนรักปากร้ายนะคะก็เป็นเพลงแรกในชีวิตจอยเหมือนกันเป็นซิงเกิลแรกนะคะแต่คงไม่ใช่ซิงเกิลสุดท้ายนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะคนอื่นอาจจะร้องท่อนฮุกแต่จะขอร้องท่อนแรกเลยเพื่อเหมาะกับรายการนี้นะคะ
จ้าจ้าจ้า
ฉันมันคนปากเสีย
น่าจะใช่
คนปากเสียนี่แหละครับทำให้เราหงุดหงิด
ไม่นี่เขาร้องอยู่ต่อจากพี่ขอโทษ
ไปโหลดเอาที่ True Music
โอ้ลมเสียใส่แกอะไรล่ะเร็ว
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็มีเพลงก็คือฉันมากับความรักนะคะยังไงก็ กำลังรอปล่อยมาเร็วๆนี้นะคะก็ไปโหลดเพลงเพื่อนๆหรือโหลดเพลงแอนได้นะคะแต่ว่าขอเพลงเพื่อนๆฟังไปก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลง เฟรมเพลงพี่ต้นเพลงจอย
ใช่แล้วแต่พี่เชาอยากฟังอ่ะของน้องแน่นอ่ะ
ได้
หนึ่งชื่อเพลง
ฉันมากับความรัก
ฉันมาความรัก
มีท่าเต้นด้วย
มีอุ้ยขออนุญาตนะคะยืนไหนๆก็จะใส่ชุดมาเต็มชุดแล้วขนาดนี้
เอาจะคุ้มเลย
คุ้มมากหนึ่งนะคะฉันมากับความรักจะเอามายกให้เธ ธอทั้งตัวและหัวใจ อยากรู้ว่าตอนจบเป็นไงก็ต้องไปโหลดค่ะ
โอเค
ตอนจบก็แปลงร่างเป็นเซเลอร์มูนเลยท่า
เห็นท่าเมื่อกี้แล้วอยากมีเพลงผมอยากมีท่าเต้นบ้างณจุดนี้
โอ้ถ้าออกมาร้องแค่นั้นไม่ต้องมีก็ได้
กีตาร์
ณจุดนี้เนี่ยแค่ก็หมดเวลา มี comedy มีละครกันด้วย
มีคอนเสิร์ตนะคะในวันที่ 12 พฤษภาคม
ครับ
ใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
ก็มีAF Comedy ใช่ปะ
เฮ้ย
AF
ตัดเงินเดือน
The Comedy
The Comedy Award
นะคะ ก็ใครอยากจะไปดูพวกเรานะคะสนุกสนานกัน ก็
เล่นปาหีอะไรอย่างงี้
อะไรนะ
คืออะไร
ไปหีเหรอคือแบบการเล่นโชว์หน้ามากคือเล่นแบบโชว์แบบว่า
หกพวกนี้ไม่รู้จัก
สวยๆอะไรอย่างงี้อ่ะจองได้ที่ไหนครับน้องจอยครับ
สามารถจองได้ที่ www.v-booking.com นะคะหรือถ้าใครอยากจะไปดูกับสแตนบ้านขับจอยรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนเพราะว่า เกรียนทุกคน ก็สามารถไปได้ที่ทวิตเตอร์นะคะจอย A8_club ถูกไหม
เดี๋ยวดีกว่า
มันเป็นวักตอนแปลกๆนะ
ใช่ใช่ยังไงซื้อดินน้ำมันด้วยนะแวะ
ใครที่เป็นแฟนคลับน้องๆนะคะก็แวะไปดูไปชมน้องเล่น comedy ได้นะคะ
นะครับผม
สนุกเนาะ
อ่ะสนุกมากเลยทีเดียวแล้วก็ติดตามผลงานของน้องๆ AF8 ได้เลย
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ซิงเกิลนะครับ มียอดดาวน์โหลดเยอะๆ แล้วก็เพลงของน้องต้นนี่ฮิตไปเรียบร้อยแล้ว
ครับขอบคุณ
นะครับใครที่ชื่นชอบในสไตล์
มาก
R&B อกหักสลัดแป๊ดแป๊ดหัวใจช้ำต้องเพลงนี้มันกินใจมากๆ เพราะว่าตอนแรกพี่ฟังแล้วพี่แบบเฮ้ยเพลงนี้ของใคร แล้วก็ไปสืบดูมาเนี่ยเป็นของน้องต้นก็ชอบมากจริง
ขอบคุณมาก
เก่งมากตรงนี้ เอาล่ะ สัปดาห์หน้าจะเป็นแขกรับเชิญท่านไหนนะครับต้องคอยติดตาม3 ทุ่มแบบนี้วันนี้ต้องขอบคุณน้องเอมี่ด้วย
ขอบคุณมากค่ะพี่เทา
ขอบคุณดอกไม้จากบางกอกใช้ลายฉากจากเอลกอนะครับ เสื้อผ้าพี่ชาวคุณนิวยอร์ก LA ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะส่งท้ายกันด้วยเพลงของน้องๆนะฮะรวมตัวกันแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้า3 ทุ่มมีนัดกัน True Insight แบบนี้กับรายการ Knock Out ปิดด้วยเพลง 1 2 3